วันนี้ย่างปลาหมึกแล้วก็กุ้งแล้วก็ตีนไก่นะคะ แล้วก็มีส้มตำด้วยนะคะ มามาค่ะเพื่อนๆ ใครจะกินกับพี่ใหม่มามาเนี่ย ย่างตีนไก่แล้วก็กุ้งด้วยนะคะ กุ้งแล้วก็ปลาหมึก กำลังจะสุกแล้วค่ะ กำลังจะสุกแล้ว ย่างกุ้งกินกับส้มตำนะคะ กับส้มตำ ส้มตำแซ่บๆ ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย มีส้มตำบ่อยๆ รสชาติก็ดี แซ่บๆ เด้อพี่น้อง มาเด้อ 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 นี่ย่างหนวดปลาหมึกพี่น้อง ย่างแซ่บเลย อย่างแซ่บเลยนะคะ น้องเม่ น้องเม่ น้องมิ้น น้องมิ้น มาเด้อ โอ้ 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 มาเด้อ มาเด้อ นี่ เนี่ย แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง แซ่บๆ เดี๋ยวส้มตำตามมาอีกนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ